สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเปลี่ยนยางโตชิบ้านะครับยางเบนโลหรือว่า ยางซาลาเปากันน้ำนี่แหละครับ พี่น้องถามว่า เจ้าของเขา ถอดออกมาแล้วทีนี้ยางเก่า ไม่มีไม่รู้เอาไปทิ้งไว้ตรงไหนนะครับ ทีเนี้ย ผมไปหาซื้อมามันใส่ไม่ได้มันเป็นยางแบบไหนยังไงทำไมถึงใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่รุ่นมันนั่นแหละครับหรือว่าไม่ตรงเป้าของมันหรือว่าไม่ใช่ของมันนั่นแหละครับมันเลยใส่ไม่ได้นะครับ ทีนี้ ใส่ไม่ได้ยังไงนะครับเพราะว่าโตชิบ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับแบบกึ่งอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ยางกันน้ำจะต้องใส่ข้างล่างออกมานะครับใส่ด้านล่างขึ้นนะครับแต่ยายี่ห้ออื่นนะครับเขาจะใส่ด้านบนลงไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับของโตชิบ้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับเขาจะใส่ด้านล่าง เข้ามานะครับขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปใส่บังเอิญว่าได้เครื่องโตชิบ้ามาพอดีนะครับผมจะพาไปใส่ว่าใส่กันยังไงและวิธีทากาวนะครับ <coughs> ต้องทากันแบบไหนนะครับถึงจะถูกต้องนะครับเพราะว่ายางซาลาเปาพวกนี้ครับถ้าเราทากาวไม่ถูกวิธีนะครับ <coughs> เราไปทาที่ยางซาลาเปา ยางมันจะยืดได้นะครับเอาเราไปดูกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องมือใหม่ถามว่า เจ้าของเขาถอดออกไปแล้วทีนี้ผมจะไปเปลี่ยน ปากันว่าผมใส่ไม่ถูกครับมันใส่ทางไหนเนี่ย <coughs> นะครับ แล้วทีนี้ให้มาดูตัวอย่างอย่างอื่นก่อนครับอันนี้ของซัมซุงนะครับ ซัมซุงไม่ว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาจะใส่นะครับเขาจะใส่ด้านบนลงมานะครับใส่ด้านบนลงมา แต่โตชิบ้าจะต้องเอาใส่ด้านล่างเข้าไปนะครับดันไปทางนี้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่จริงๆไม่เคยทำนะครับทำไม่ได้จริงๆเพราะว่า เรา <coughs> จะไปซื้อมาใส่ถ้าเราไม่เคยเห็นอย่างที่ถามเข้ามาเนี่ยแหละครับ เจ้าของเขาถอดไม่รู้เอายางไปไว้ที่ไหนนะครับ ทีนี้พอเราจะเปลี่ยนเราก็อาจจะไปซื้อยางพวกนี้มานะครับแล้วพอเราเคยเห็นมันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เราก็อาจจะซื้อยางแบบนี้พวกนี้นะครับยางที่เป็นฟันพวกนี้นะครับเอามาใส่มันไม่ได้นะครับเนี่ยครับโตชิบ้านะครับทุกรุ่นเลยนะครับยางแบบนี้นะครับมีฟันแบบนี้นะครับ และอีก <coughs> อย่างนะครับ ยางรวมนะครับยางรวมประเภทนี้นะครับยางที่เป็นเกลียวนะครับก็ใส่มันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นต้อง <coughs> เอายางของมันแหละครับเพราะว่ามันจะใส่ด้านล่างขึ้นมา ปกติ <coughs> ยี่ห้ออื่นเขาจะใส่ด้านนี้ลงไปนะครับแต่โตชิบ้าไม่ใช่นะครับมันจะใส่ด้านล่างขึ้นมาเดี๋ยวใส่กันยังไงนะครับผมจะพาเข้าไปใส่นะครับนี่ผมก็จะใส่พอดีเลยนะครับเนี่ยครับ ยางของ <coughs> โตชิบ้านะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับเขาจะมีขอบกันอยู่แบบนี้เลยนะครับนะครับนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้จะต้องดันขึ้นมาข้างล่างมานะครับเราใส่ลงไปข้างบนลงไปไม่ได้ สำหรับโตชิบ้านะครับแบบ2ถังกึ่งอัตโนมัติเนี่ยครับทุกรุ่นเลยนะครับจะต้องใส่ด้านล่างขึ้นมานะครับทีนี้วิธีทากาวก็เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ฮิตาชิก็เหมือนกันนะครับ เราจะอย่าเอากาวนะครับไปทาตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราทาตัวนี้ครับ ใส่กลับไปกลับมาใส่ไม่ได้ต้องทากาวใหม่ จะทำให้ยางตัวนี้ครับยืดนะครับมันยืดพอมันถูกกาวแล้วนะครับมันจะยืดทีนี้มันจะใหญ่กว่าเก่าแล้วครับทีนี้ก็หลวมนิ่ม <coughs> ไม่ลงตัว ในที่สุดมันก็ใส่ไม่ได้เพราะว่า เราเอากาวไปทามันยืดตัวได้นะครับพวกนี้ครับ เนี่ยครับโดนกาวเหลืองที่เราเอาทามันเนี่ยครับอย่าไปทาตัวนี้นะครับทาตัวนี้ไม่ได้เราจะต้องทา ไม่ว่าจะเป็นฮิตาชิก็เหมือนกันครับเราต้องทาข้างล่างก่อน อย่าไปทาตัวนี้นะครับแล้วเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะใส่กันยังไงสำหรับโตชิบ้านะครับ ทีนี้ ขอย้ำอีกทีก่อนนะครับ พี่น้องมือใหม่ที่ถามเข้ามานะครับ ยาง กันน้ำยางเบนโลหรือว่ายางซาลาเปาเนี่ยครับของโตชิบ้า <coughs> มันจะเป็นขอบแบบนี้เลยนะครับนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับก่อนที่จะเอาใส่นะครับและวิธีทากาวนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อ <coughs> ต้องถามว่า ยางกันน้ำเครื่องซักผ้าโตชิบ้านะครับเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีตัวอย่างไปให้เขาเห็นนะครับคนขายเขาก็จะรู้นะครับแต่ <coughs> มันจะตรงเป๊ะของมันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับอย่างมากมันก็จะ ล้ำเหลี่ยมกันไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแต่มันก็ใส่ได้อยู่นะครับเพราะเคยใส่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับว่าเราจะใส่ด้านล่างขึ้นมานะครับเนี่ยครับพวกนี้ครับเราต้องเอาออกมาหงายท้องขึ้นมาแล้วตอนที่เขาใส่นะครับไปใส่กันเลยนะครับ ครับด้านล่างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ครับ อันนี้โตชิบ้ารุ่นเล็กนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องเอายัดจากตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วทีนี้สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่ไปซื้อยาง <coughs> อันนี้คือหน้าตาของยาง เบนโลหรือว่ายางซาลาเปาของมันแหละครับเนี่ยครับมันหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับ ก็จะมีขอบอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนที่เราจะใส่ไอ้ตัวนี้ลงไปเราต้องเอากาวทาตรงนี้นะครับเนี่ยครับเอาทาตรงนี้แหละครับ ผมก็จะใช้กาวเหลืองนี่แหละครับเนี่ยกระป๋องละ45 บาทครับ เราทากาวแบบนี้นะครับอย่ารอให้มันแห้งไม่ได้นะครับเนี่ยครับ <coughs> ถ้าเราทาอย่างอื่นเรารอให้ <coughs> มัน <coughs> ลงตัวสักหน่อยถึงจะเอาใส่นะครับแต่ถ้าเราจะเอามาใส่แบบนี้ครับเราเอาใส่เลยนะครับอย่ารอนะครับไม่ต้องรอมันเลยนะครับเพราะมันจะได้ลื่นมันจะลื่นเข้าไอ้ตัวนี้ได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับใส่ ด้านนี้ลงไปเลย เนี่ยครับแค่นี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับของโตชิบ้าจะใส่กันแบบนี้เลยนะครับ มันจะใส่ง่ายง่ายอยู่นะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ้ตัวนี้ <coughs> มันเป็นตัวล็อกยางอยู่แล้ว <coughs> ล็อกของมันจะอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับ มันล็อกยาง ด้านในเลยนะครับ แต่ยี่ห้ออื่นเขาจะเอาตัวนี้นะครับ เอาฟันเฟืองตัวนี้ครับมันล็อก <coughs> ไอ้ก้นถังขอบถังพวกนี้ครับมันใส่ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้พี่น้องมือใหม่ <coughs> ก็ต้องเข้าใจนะครับ อย่าเอา <coughs> อันนี้ใส่ไม่ได้ครับเนี่ยครับ ยางรวมเป็นเกลียวมาใส่ยี่ห้ออื่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซัมซุงพวกนี้ครับ LG ก็ใส่ได้ แต่ยางประเภทนี้นะครับ จะเอามาใส่โตชิบ้าไม่ได้ครับ ต้องเป็น ลักษณะของมันเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ถึงจะเอาใส่ได้นะครับสำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้านะครับ และสำหรับพ่อบ้านหรือแม่บ้านนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับยางซาลาเปาเนี่ยนะครับ ทำไมยางซาลาเปาถึงเสียเร็วนะครับ สาเหตุมาจาก พี่น้อง <coughs> แม่บ้านอาจจะเอาผ้าใส่ถังเนี่ยครับถังปั่นหมาดตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ใส่ผ้าไม่สมดุลเหมือนกันนะครับ ไม่ขี้ผ้าออกมาเป็นผืนนะครับ เอามา ยกผ้าเป็นก้อนเข้ามาใส่ ทีนี้มันไม่เกิดความไม่สมดุล <coughs> ตอนที่ปั่นหมาดนะครับ ถังตัวนี้ก็จะเขย่าครับพอมันเขย่าปุ๊บเนี่ยครับไอ้ตัวนี้แกนมันเป็นเหล็กนะครับ ทีนี้มันก็จะมาเบียดกับพวกนี้นะครับเนี่ยครับ ทำให้ซินยางของมันนะครับฉีกขาดหรือว่าตัวมันขาดเลยก็มีนะครับนี่ครับเป็นรอยน้ำรั่วลงมา บางรายนะครับ ถ้ามันรั่วมาเยอะๆมอเตอร์ปั่นหมาดเสียเลยนะครับเหมือนตัวนี้นะครับนี่ครับ บูทเบิร์ดไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับเหลือแต่ยางนะครับนี่แหละครับเหลือแต่ยาง อันนี้ก็ของโตชิบ้านี่แหละครับที่ผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้นี่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับบูทมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นหนึ่งผ้าตกลงไปนะครับ เพราะแม่บ้านใส่ผ้าเยอะเกินไป ผ้าหลุดลงไป <coughs> ออกจากถังนี่นะครับ มันก็หลุดลงไปมันก็จะไปพันแกนตัวนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะไปเบียด กับหน้ายางตัวนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ หน้ายางตัวนี้ครับทำให้ซินยางเสียนะครับ ถ้าเยอะๆเข้ามันก็จะทำให้ ไอ้บูทตัวนี้หลุดไปได้เลยนะครับเนี่ยครับเป็นรูโบไปเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับสาเหตุมาจาก ใส่ผ้าไม่สมดุล เวลาปั่นหมาดเกิดเสียงดังนะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับ พี่น้องถามว่ายาง เบนโลหรือยางซาลาเปาของไอ้โตชิบ้าเนี่ย เอามันใส่ยังไงนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำวิธีการใส่และไปหาซื้อยางซาลาเปาตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีทากาว สำคัญอย่าไปทากาวไอ้ตัวยางนี่ไม่ได้นะครับ ทากลับเข้ากลับออก2รอบ3รอบยางตัวนี้ นิ่มแล้วก็ยืดตัวขึ้นมาใหญ่กว่าเก่านะครับเนี่ยครับ <coughs> มาเชื่อลองดูก็ได้นะครับว่า กาวที่เราทาตัวนี้ครับ มันทำให้ยางตัวนี้ครับ ยืดได้เลยนะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าเก่าทีนี้มันก็อาจจะใส่ลงไปตัวนี้ก็ยากแล้วนะครับ วิธีทากาวหรือวิธีใส่ยาง กันน้ำโตชิบ้ากึ่งอัตโนมัติต้องใส่แบบนี้นะครับใส่ด้านบนมาไม่ได้ เพราะยี่ห้ออื่นเขาจะใส่ด้านบนกันมาหมดนะครับ แต่โตชิบ้ารุ่นนี้ต้องยัดลงไปอย่างที่ผมยัดนะครับ นี่เห็นนะครับ อันนี้อันเก่ามันนะครับเอาละครับทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่ถามเข้ามาว่ายางซาลาเปา ยางเบนโล ยางกันน้ำเครื่องซักผ้าโตชิบ้านะครับ ใส่ยังไงนะครับ มันใส่อย่างนี้แหละครับ ใส่ด้านล่างลงไปนะครับ อย่าไปใส่ด้านบนลงมา ยังไงก็ใส่ไม่ได้นะครับ และยางแบบอื่นนะครับ ใส่มันก็ไม่ได้ เพราะว่า <coughs> ไอ้โตชิบ้ารุ่นนี้นะครับไม่ว่ารุ่นนี้รุ่นไหนครับไอ้ยางตัวนี้ครับรูมันจะกว้างนะครับรูมันจะกว้าง <coughs> ถ้าเราเอาเกลียวพวกนี้ครับ ยางแบบเป็นเกลียวนะครับ อันนี้ครับเอาแหย่ลงไปครับหลุดลงไปข้างล่างได้เลยเพราะว่าอันนี้เล็กกว่านะครับ มันล็อกไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอายางของมันแบบเดียวแบบของมันนี่แหละครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ วิธีเปลี่ยนยาง กันน้ำ ยี่ห้อโตชิบ้านะครับแบบกึ่งอัตโนมัติก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ